สวัสดีค่ะ
สวัสดี
วันนี้เราจะมารีวิวบ้านบาร์ บี้กันนะคะ เราไปดูห้องแรกกันเลย
มาเป็น
ห้องแรกเป็นห้องนอนของตุ๊กตา Frozen นะคะ ชื่อเอลซ่าค่ะ
ออโรรากับราพันเซลนะคะอันนี้เราสัก
อันนี้เป็นตุ๊กตาที่เก่าแล้วค่ะ
สุด
มันเก่ากับตุ๊กตาอันนี้ค่ะ อันนี้เป็นกระเป๋านะคะ
อันนี้ตุ๊กตาใหม่นะคะจะไม่เก่า
มันเป็นกระเป๋าแบบสะพายค่ะเปิดได้ด้วยนะคะ
อันนี้ผ้าผมเราไม่ยอมเปิดอันนี้หมอนให้ลูกมากนะ
ขอเปิดก่อนนะคะ เดี๋ยว
สมมติอันนี้คือโคมไฟนะคะ
นี่มันเปิดยากนะคะ โอ้
โคมไฟไว้
ได้แล้วค่ะ นี่ค่ะจะเปิดได้เหมือนกัน
เปิดไฟ ไฟ
เป็นโทรศัพท์นะคะที่ทำเอง
เปิด แล้วก็
นี่เป็นโต๊ะกินข้าวนะคะ แต่
อัน
เราวางโทรศัพท์ไว้นี่เป็น Hello Kitty นี่เป็นโคมไฟ Hello Kitty
นี้ โทรศัพท์ ก็วางตรงห้องไว้ก็ได้ตรงนี้
นะคะ ขอโทษด้วยนะคะพอดีเราทำมัน
ค่ะ
ค่ะ นี่นะคะ
มันก็อยู่ตรงนี้
นี่เป็นเก้าอี้ค่ะ เปิดได้นะคะ
วางทางต
เราไปอันนี้ก็เป็นรูปเจ้าเป็นสติกเกอร์เจ้าหญิงที่ติดเอง
รงนี้ก็ได้ค่ะ อันนี้คือ
อันนี้เป็นรูปแบบนี้ก็คือแอร์นะคะ เราไปดูห้องต่อไปกันเลยค่ะ
นี่ก็คือแอร์เปิด
ห้องนี้เป็นห้องนอนเด็กนะคะ ก็จะมีตุ๊กตาวางอยู่ด้วย ตัวนี้ชื่อเชลซีค่ะ
อันภาพ ต่อไปค่ะอันนี้ห้องครัวนะคะ
นะคะเป็นตัวเก่าค่ะ
ส้มอ่ะ
นี่เป็นตุ๊กตาของเชลซีนะคะ อันนี้ชื่อสเตซี่ค่ะ
อันนี้ก็คือน้ำชาชู
ผมสวยนะ
เทหนึ่ง
เนี่ย
เทก็คืออะไร อันนี้ก็คือดอกบัวสวยๆ
อันนี้เป็นที่นอนของคนรับใช้นะ
จะได้ง่ายขาวนะคะ
คะชื่อว่ากีกี้ค่ะ
ของเราก็จะตัวขาว
นะคะ
หน้า ต่อไปนะคะ
อันนี้เป็นโคมไฟค่ะ มันใช้งานไม่ได้เพราะยังไม่มีฐานนะคะ
ไม่เป็นอะไรนะคะเราทำมาตกทุกเวลาเลย
ว่าฐานมันหายไปค่ะ อันนี้
ขอ
เป็นทีวีนะคะ
และนี่คือ
ทีวี ค่ะ
น้ำมัน
มันเป็นทีวีนะคะ จะเพิ่งซื้อมาใหม่แต่ตอนนี้มันเก่าแล้วค่ะ หลายปีมานานนะคะ
น้ำมันก็จะค่อยจะหมด
อันนี้เป็นกระเป๋าค่ะ กระเป๋าเปิดได้นะคะ พอดีเราใช้กล้องถ่ายค่ะ
อันนี้ก็คือ
โอ้ไม่ใช่เราพอดีเราใช้
ทำอาหาร แต่ว่าทำนี่ก็ได้ก่อนนะคะนี่ก่อน
โทรศัพท์ถ่ายนะคะ เราไปดูห้องต่อไปกันเลย
แล้วก็ไฟก็จะมา
ห้องนี้เป็นห้องนอนของ อันนานะคะ ชื่ออันนา
ห้องนี้ก็คือห้องทีวีกันนะคะ
ชุ ดเนี่ยมากับตัวเลยนะคะ
ก็นี้ก็คือ
อันนี้เป็นหมอนค่ะ ที่เรา
อันนี้ก็คือ
อันนี้เป็นโทรศัพท์ของอันนานะคะ
ห้องที่ มีจะเรียกมันว่าอันนี้เป็น
เราไปดูห้องต่อไป
ตัวนี้ชื่อบาร์บี้เหมือนกันตัวนี้เป็นพ่อ
กันเลยค่ะ ห้องนี้เป็นห้องครัวนะคะก็เพิ่งจะปรับปรุงใหม่ค่ะ
ตัว ว่าตั้งชื่อว่ามีคิน ตัวนี้ก็ชื่อบาร์บี้บาร์บี
นี่เป็นแอปเปิลนะคะเป็นเค้กเป็นขนมปังเสือ
้
แล้วก็
บาร์บี้ตัวนี้
สตรอเบอรี่ แล้วก็ถ้วยน้ำที่ติดสติกเกอร์รูปเจ้าหญิง
ผมก็จะเล็กถึงจะ อาบน้ำแบบนี้นะคะ
อันนี้เป็นเก้าอี้ที่พ่อเราทำให้นะคะที่ติดสติกเกอร์รูปเจ้าหญิงมาด้วย
มันจะแบบนี้ไม่ได้นะคะ อันนี้ก็คือที่
นี่เป็นเก้าอี้ที่พ่อทำมาต่อนี่สองอันค่ะ นี่ก็เหมือนกันนะคะ
รีดผ้า รีดผ้าเสร็จ
ส่วน นี้เป็น ถ้วยน้ำชานะคะ อันนี้เป็นเตาแก๊สค่ะจะมีสองอันนะคะ อันนี้จะเป็น ที่หมุนเตาแก๊สค่ะ นี่เป็น
อันนี้ก็จะมีที่เหมือนเตาแก๊ส
เตาอบนะคะ เปิดได้ค่ะ แต่ตอนนี้
เตาแก๊ส
เป็นตู้เย็นนะคะที่พ่อ
อันนี้ก็คือเตาแก๊ส
เราทำให้เหมือนกัน
แล้วก็จะหมุนหมุน
ค่ะ แต่ทำก่อนนะคะ
หมุนหมุนแล้วก็จะใส่มา
ก็จะมีเค้กค่ะ
ตัว ก็เดี๋ยวขอ
มีนำ
แป๊บนึง้ มันชอบหล่นชุบไป
แล้วก็มีแอปเปิลอีกลูกหนึ่งค่ะ
ชุบไป
ซื้อมานะคะ
แล้วก็ทอดแบบนี้ก็ได้
ของบาร์บี้ เก็บก่อนนะคะ นะคะ ส่วนห้องนี้ก็คือห้องครัวเราไปดูห้องต่อไปกันเลยค่ะ ห้องนี้เป็นห้องทีวีนะคะ
เราไม่ใช่ ได้เอา
เพิ่งก็ปรับปรุงใหม่เหมือนกัน
ออก
อันนี้เป็นบาร์บี้ตัวผู้ชายตัวเก่าที่เราได้ที่เราซื้อมาจากร้าน เสริมของนะคะ
ลาสองค่ะ
ร้านเสริมของใบบนอย่าลืมไม่รู้ นี่ซื้อมาจากร้านเสริมของนะคะ
ลาสองของ
บาร์บี้ตัวผู้ชาย นี่นะคะ จะใส่เสื้อสี นี่นะคะถอดได้ด้วย
ก็จะเป็นหมอนนะ
จะมีแขนนะคะ มันงอขาได้ด้วย
ว่าจะใช้ แบบกระเท
นี่นะคะ
ย
มัน นั่งแบบนี้
ผ้าแบบนี้ปิด ตัว
อันนี้เป็นบาร์บี้ตัวเก่ามากเลยค่ะ เนี่ยเก่ามากที่สุดเลยนะคะ เก่ากว่าบาร์บี้ตัวผู้ชายแต่บาร์บี้ตัวผู้ชายใหม่นิดนึงแต่ เนี่ยเป็นชุดมันก็ขาดด้วยนะ มันมากับตัวแบบนี้เลย ขอเอาวางก่อนนะคะ ส่วนอันนี้ก็เป็นทีวีค่ะ อันนี้คือเตาอบของเรามันใช้งานไม่ได้นะคะก็เลยเอาทีวีของเรา เราไปดูห้องต่อไปกันเลย ห้องนี้เป็นห้องน้ำนะคะ ก็ปรับปรุงใหม่เหมือนกัน อันนี้เป็นของเก่ามากนะคะ อันนี้เป็นผ้าเช็ดตัว อาบน้ำแบบ อันนี้เป็นเครื่องซักผ้ามัน ไม่มีถ่านนะคะ ก็เลยใช้ไม่ได้นะคะ อันนี้เป็นกล่องเก็บของนะคะข้างในก็จะมี ขวดนมเด็กค่ะ ขอหมุนให้เรียบร้อย นะคะเป็นขวดนมเด็กค่ะ อันนี้เป็น ขวดนมเด็ก2อันนะคะเหมือนกัน ส่วนนี้เป็นชุดค่ะ ชุดของบาร์บี้นะคะ เป็นชุดเก่าค่ะอันนี้เป็น สร้อยไข่มุกนะคะ เป็นรองเท้าของบาร์บี้ค่ะ อันนี้เป็นมงกุฎนะคะ อันนี้ก็มงกุฎ เป็นเพชรนะคะเป็นเพชรของบาร์บี้ นี่เป็นโบ นี่ก็เป็นโบนะคะ ส่วนนี้ก็เป็นโบ ก็มีหมวกนะคะ เอานี้ออกก่อนนะคะ นะคะ ส่วนนี้ก็เป็นชุดค่ะส่วนใต้ชุดก็จะมี เลื่อนของบาร์บี้ค่ะก็จะมีผ้าปูทรายนะคะขอพับก่อน นะคะ นะคะเอา แล้วก็เอาใส่เข้าไป ส่วนอันนี้เป็นโถอันนี้เป็นชักโครกนะคะชักโครกที่ซื้อมาเก่าๆค่ะ มาตักน้ำเสือนะคะ วันนี้เรามารีวิวแค่นี้ค่ะสวัสดีโอ้ขอได้ลืมนะคะอันนี้เป็นสติกเกอร์ที่ติดเองค่ะวันนี้เราจะมารีวิวแค่นี้ค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบายบ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้มาใหม่ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะเล่นละครบาร์บี้ให้ฟังนะคะบ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายนะคะ